ปาดพี่น้องบนสุดสอบมานี่ <laughs> ปากกระเตือน น้องดูชุดเสือ สวยมากเลย ชุดกุ๊กไก่ พี่ไก่ก็มาใส่อยู่งานทุ่งนี่ดิ ชุดกุ๊กไก่ชุดเดิม แต่ไม่ใช่ชุดนี้
ปีที่แล้วเป็นชุดอันนั้นหางเครื่อง
เออนั่นแหละกับเออหางเครื่องมาชุดกุ๊กไก่ ไปแล้วขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว วันนี้เอ่องาน งานมิดชิดเนี่ยจังไหนทั้งหลังเวทีก็เลยบ่ค่อยมีแฟนคลับเขามาหลังเวทีนะครับ เพราะว่าเขาล้อมสังกะสีแบบมิดชิด งานทุ่งศรีเมืองอุดรนะคะ ไปแล้วขึ้นรถแล้วอรดีแบน อรจวงแบน ขึ้นรถแล้ว สวยมากมาย อ่ะ ครับ อันนี้อาร์ตแบนโอ้ยโอ้ยอย่าฝ่าลงไหนอาร์ตโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าฝ่าลง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าฝ่าโอ้ยฉันมาท่านลงอยู่โอ้ย ฉันมาท่านลงอยู่